โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ เท่าไหร่วะ12 หรือ 11 12 หรือ 11 วะ11 10 12 ใช่น่าจะ12 หรือเปล่าวะหรือกูจำผิดช่างมันแล้วกันโอเคทุกคนวันนี้นะครับผมหลังจาก part ก่อนเนี่ยโอ้โห คือมีหลายคนเข้ามาให้ความรู้หลายๆอย่างนะผมก็ขอบคุณน้องๆมากแล้วถามว่าพี่เวฟครับมึงยิงวัวทำไมก็คือว่าผมจะ ฆ่าวัวทิ้งหมดแล้วทุกคนผมรำคาญไปโอ้โหมันไม่ตาย3ตัว เดี๋ยวมันต้องยิงอย่างนี้ตาย3ตัวมันยิงทะลุป่ะวะนี่อันนี้อันนี้อันนี้โอ้โหธนู ตั้งแต่กูมีธนูเล่มนี้แล้วกูรู้สึกว่ากูเป็นพระเจ้ามากเลยทุกคนดูดิ ฟันไปฟันไปฟันไป โอเค เรียบร้อย part ก่อนนะครับผมหลังจากที่พี่เวฟ ได้ทำคลิปแล้วก็ลงไปมีน้องคอมเมนต์กันเข้ามาบอกเยอะมากว่าพี่เวฟครับไอ้ขวานที่พี่อยากได้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันได้ยาก มากๆนะครับเพราะว่ามีน้องเขาบอกว่าไอ้เดี๋ยวนะกูเอามาลงมาไหมไอ้ขวานเนี้ยเดี๋ยวนะขวานเดี๋ยวขวานนี่ ไอ้ขวานเนี้ยมีน้องๆบอกว่ามันได้ยากมากๆนะครับเพราะว่า มันจะต้องมีแร่นี้ก่อนนะในการทำขวานเว้ยก็คือแร่นี้ซึ่งแร่นี้เนี่ยมันจะต้องมีวิธีในการทำนะครับผมก็คือการเนี่ยเราจะต้อง craft ไอ้สิ่งนี้ขึ้นมาก่อนแล้วไอ้สิ่งเนี้ย craft ยากมากสำหรับผมนะคือมัน craft ยากแล้วก็เราจะต้อง craft เครื่องนี้ขึ้นมา แล้วเราจะต้องมีเหล็กกับเลือดของมังกร แล้วเราก็ต้องเอามังกรเนี่ยมาเป่ามาเหมือนแบบมาหลอมอ่ะใช่เราจะต้องใช้มังกรเพื่อคือเราต้องเลี้ยงมังกรด้วยไงคือประเด็นนั่นแหละทุกคนมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่ามันยากครับผม นี่แหละมันยากตรงมันต้องเลี้ยงมังกรเนี่ยซึ่งของมันมีแบบมันเท่อะคือมึงดูดิคือแบบมันโคตรเท่ทุกคนมันเท่มากแล้วก็มีน้องเขาบอกว่าพี่เวฟครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่ มีหลายๆคนนี่อยากให้กูทำมากนะฮะช่วยลง2คลิปได้ไหม <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้กูอธิบายทำไมกูถึงไม่ลง2คลิปเดี๋ยวกูไปอธิบายแน่นอนเดี๋ยวขอเก็บของก่อน อันนี้ก็เก็บอันนี้ก็เก็บเก็บไปหมดก่อนแล้วกันอันนี้ของที่เราน่าจะยังไม่ได้ใช้นี่เลือดมังกรมีน้องว่าจะต้องใช้กระดูกมังกรกับอะไรนะกระดูกมังกรเหรอมีน้องบอกว่าพิมพ์ dragon น่าจะง่ายกว่านะพี่เวลาจะ craft อะไร dragon ใช่ไหมกระดูกมังกรกระดูกมังกรไปทำอะไรอ่ะ มันเอามาทำอันนี้เหรอ อันนี้เหรอคืออาหารมังกรนี่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันใช่อาหารมังกรหรือเปล่ามีแต่ด้วย แล้วก็มีลูกธนูมีตีศูนย์ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็มีอ๋ออันนี้ปะ อันนี้เป็นอาหารมังกรเหรอใช้กระดูกเหรอผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะแต่ มาเดี๋ยวเราจะมาทำห้องตรงนี้เปลี่ยนเป็นห้องเราก่อนเพราะตอนนี้ผม part นี้ผมขอยังไม่ไปไหนแล้วกันเนาะเราตอนนี้เราเป็น god แล้วทุกคนไม่รู้กูจะทำอะไรแล้วแต่ตอนนี้กูเทพมากเลยตอนนี้ <laughs> คือแบบมึงฆ่าได้ทุกตัวมีน้องว่าพี่เวฟครับช่วยไปฆ่ามังกรในโลกมังกรได้ไหม น่าสนมากเป็นอะไรที่น่าสนมากน่าไปแบบน่าเข้าไปฆ่ามันอะ แล้วก็อันนี้นะครับผมมีน้องบอกว่า มันจะทำให้เราเนี่ยตีติดสถานะอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นเวลา3วิถ้าเกิดว่าเราตีใช่ไหมมันน่าจะเป็นสถานะเดียวกับ Wither หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดิ น่าจะเป็นสถานะเดียวกับ Wither ไหมเดี๋ยวลองเปลี่ยนอันมาใส่นี่เดี๋ยวเราไปลองต่อยจะได้ไหมต่อยจะได้ไหม อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อคือเวลาเราใส่นี่ไปปุ๊บเวลาเราตีมันจะติดสถานะอย่างนี้เลยใช่ไหมก็ ถือว่าดีแหละแต่ว่าผมไม่ใช้หรอกผมว่าเราไปใช้ damage pure ๆเลยเราไม่ต้องใช้แบบสถานอันเนี้ย โคตรแรงเอาใช้อันนี้อันเดียวมึงเทพเจ้าแล้วทุกคนคือมันไม่จำเป็นแล้วอ่ะกินก่อน อ่ะวางไว้อันนี้เก็บ อันนี้ก็เก็บอ่ะเก็บไปก่อนแล้วกันอันนี้เก็บไปเดี๋ยวเอากูต้องใช้ไม่ต้องเก็บ <laughs> กูต้องใช้มึงไม่ต้องเก็บแล้วก็มีพลั่วใช่ไหมมีโอเคปะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ห้องนี้กันนะครับเราจะมาทำให้ห้องนี้กลายเป็นห้องของเรา เพราะว่า minecraft mod ตัวนี้มันค่อนข้างจะมีโต๊ะคราฟหรือว่าอุปกรณ์ค่อนข้างจะเยอะเว้ยเราเลยต้องมีห้องแบบดีๆแล้วก็จะต้องมีหีบที่เราแยกของดีๆด้วย คือมันจะต้องมีแบบอะไรดีๆหลายๆอย่างมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับพี่เวฟเสกแน่ๆเลยครับผมคือกูอยากจะอธิบายให้มึงว่า เอาผมไม่พูดเยอะหรอกคือถ้าเกิดว่าผมเสกไอมีน้องบอกว่าผมว่าเป็นคนเสกไอเบเบดขึ้นมาเว้ยเบเบดสีแดง คือถ้าผมเสกเบเบดนะ ทำไมผมจะต้องเสกแล้วผมจะต้องมานั่งตีให้มันลด ความพังขนาดนี้ถูกปะ คือความพังมันไม่สามารถที่จะเสกได้นะคือแบบเสกให้ความพังหรือเท่านี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเสกได้หรือเปล่านะแต่ว่าผมยังไม่เคยเห็นใครจะมาเสกความพังอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าผมไม่ได้เสกนะก็คือว่า ถ้าผมเสกออกมาเนี่ยมันไม่น่าจะพังขนาดนี้อาวุธแล้วก็มันพังยากมากๆคืออย่างน้อยผมจะต้องถ้าเกิดว่าผมเสกใช่ไหมผมจะต้องเสกขึ้นมาประมาณผมจะต้องเสก monster ขึ้นมาประมาณ 1,500 ตัวปะแล้วก็นั่งไล่ตี 1,500 ตัวจนหมดอ่ะ มันก็ไม่ต่างอะไรจากที่เราไปฟาร์มเองอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเสกไปทำไมคือก็กรุณาอย่าใช้ตรรกะเสกกับช่องนี้นะครับผมว่าช่องนี้ผมฟาร์มจริงนะใช่แล้วก็ผมไม่ใช่ช่องแบบช่องอะไรนะไอ้12 12อะไรอย่างคือผมไม่ใช่ช่องนั้นนะทุกคนอย่าผมไปรวม คนใกล้ชิดผมเนี่ยเขาจะรู้ดีว่าผมเป็นคนที่ชอบนั่งฟาร์มมากๆนะครับใช่คือไม่ชอบนั่งฟาร์มหรอกคือเวลามันชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวกูไม่ไปกูก็บอกว่าอ๋อฟาร์มของ <laughs> ผมก็จะบอกว่าฟาร์มของกูไม่ไปกินหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากก็ไปนั่นแหละเพราะว่า หิวไม่มีอะไรกินมาเดี๋ยวเราจะมาทำห้องดีกว่าคือห้องผมจะตกแต่งด้วยกระจกง่ายๆแล้วกันเนาะแล้วก็ประตูก็ easy ธรรมดาเอากระจกมาดิ กระจกแล้วก็ประตูเหรอประตูมันมีประตูอะไรเท่ๆป่ะวะ ประตูเหล็กเลยไหม ประตูเหล็กก็ได้บ้านเราไม่น่าจะมีตัวอะไรเข้าหรอกมั้ง ประตูเหล็กประตูเหล็กเมื่อกี้เหมือนจะเจอบอสด้วยนะแต่ว่าผมไม่สนใจนะเราจะปล่อยบอสไปก่อน ประตูเหล็กอยู่ไหนวะ ประตูเหล็กโอเคแล้วก็แผ่นอันนี้มันทำได้ไหม2แผ่นโอเคโอ้โหโคตรรวยอ่ะกูรวยมากเอามาเพิ่มให้ <laughs> เพิ่มให้เพิ่มให้ปะเดี๋ยวเราขึ้นไปทำข้างบนดีกว่าเดี๋ยวเราจะย้ายขึ้นไปข้างบนมีหลายๆคนบอกพี่เวฟครับทำไมมึงไม่ทำสะพานข้ามไปตรงนี้ ขี้เกียจครับผมใช่นั่นแหละประเด็น <laughs> คือประเด็นมันไม่ใช่อะไรเลยเว้ยคือผมกลัวตรงนี้มันดูแบบมันดูไม่ธรรมชาติเกินไปอ่ะผมกลัวมันดูแบบมันไม่ธรรมชาติจนเกินไปเว้ยผมเลยยังไม่สร้างดีกว่ายังไม่สร้างยังไม่สร้าง อันนี้มาวางนี้ได้2อันแล้วก็เราต้องใช้แผ่นอันนี้ เปิดได้ปกติครับนี่ก็มาใส่ข้างหน้าข้างหลัง ว้าว easy กูวางไปเลยเดี๋ยวเราจะมาทำการเลี้ยงมังกรด้วยมังกรตัวนี้มังกรสายฟ้าน้องๆบอกว่า วิธีการเลี้ยงมังกรสายฟ้าเนี่ยเราจะต้องใช้ไข่ไปวางกลางแจ้งรอให้ฝนตกใช่ไหมคือรอให้ฝนตกแล้วไข่มันก็จะฟัก ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องการมังกรสายฟ้านะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็กลัวไม้มาอยู่เนี่ยกูจะลงมาทำไม เอาไม้มาดิไม้มาแล้วก็ ทำเป็นหีบโอเค นี่แหละสิ่งที่กูต้องการเอามันมาเยอะๆนี่แหละแล้วก็หีบเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ต้องใช้ เตาหลอมว่ะผมอยากได้เตาหลอมเยอะเดี๋ยวนะอันนี้เรามีเยอะอยู่เตาหลอมหมอเตาหลอมมัน craft เป็นไงวะลืมแล้วกู เตาหลอม อ๋อวิธีการ craft เตาหลอมไม่ยากเลยว่ะ เดี๋ยวนะเราต้องทำผมอยากจะทำเตาหลอมเอาแล้วกูเหล็กไว้ไหนหมดวะเนี่ย Hello my friend กูเอาไว้ไหนวะชั้นบนชัวร์เลยเดี๋ยวเราไปทำเตาหลอมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเตาหลอมเตาอาหารได้หมดเลยแล้วกันเนาะบ้านเรามันจะได้แบบง่ายๆอ่ะ easy อ่ะไม่ต้องมานั่ง เอ้า อย่าว่าเถอะเว้ยเดี๋ยวไอ ของกูอยู่ไหนเนี่ยเหล็กกูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวถ้าเหล็กอยู่ตรงนี้วะ ถ้าหายนะมึงไม่หายหรอกมั้งอ๋อ อู้ใจโล่ง <laughs> ใจโล่งอุ้ยขนเอ้ยขนมาดีนะโถ่เอ้ยกูนึกว่ากูทำหาย เตาเผาสัก4เตาเผา4เตาเผาเหล็ก4แล้วก็เตาเผาอาหาร4น่าจะได้อยู่ได้โอเคอยู่เตาเผาอาหาร4อันโอเค แล้วก็มีเตาเผาธรรมดาอีก4เนาะเราแยกประเภท เสียงไก่ตายเลยดูดิ วันนี้ไม่ได้เข้ามาออนเลย <laughs> แทบไม่ได้เข้ามาออนนะเพราะผมไม่รู้จะฟาร์มอะไรแล้วตอนเนี้ยดูเครื่องต่างๆเดี๋ยวนะลงมาตรงนี้ก่อนเราจะมาทำโซนเตาเผาไว้ตรงนี้นะครับซึ่งบล็อกไม่น่าจะวางพอแฮะ อ่ะวางไปเลยแล้วกัน อันนี้ก็ นี่โอ้โหเป็นตัว L ด้วยก็เท่เดี๋ยวนะแล้วต่อไปเราก็จะมาวางหีบอันนี้เนี่ยเราจะวางเป็นหีบที่เราไม่รู้จะวางไปทำไมนะฮะแต่ว่าเราก็จะวางให้มาดูโกโก้ลกๆไปงั้นแหละแล้วก็มีโต๊ะ craft สัก2อันแล้วกัน โต๊ะ craft เอาไว้มุมนี้แล้วก็มุมนี้ข้างบนจะมีเสียงไก่อยู่ไหม แล้วก็มีหีบเนี่ยผมจะวางไว้โซนอย่างนี้แล้วกันเนาะเพื่อที่มันจะสามารถวางได้เยอะขึ้นนะครับ ใช่เราต้องการวาง เฮ้ยฝนตกฝนตกฝนตกไข่เอาวางตรงไหนวะตรงไหนวะเดี๋ยว ไข่มานี่เลย วางตรงนี้ อ้ายแม้มันจะดิ้น มันจะดิ้นอย่างนี้แหละเราทุกคนมันถูกต้องแล้ว ใช่แล้วมันก็จะเอ้ยตัวอะไรวะ creeper อะไรมึง อะไรมาทำเป็นเดินตามมาโถเอ้ย มาโถ เดี๋ยวไอ้ตรง enchant เนี่ยเดี๋ยวเราย้ายทีหลังนะทุกคนเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ไข่มันกิ้งไปก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเรามาวางของก่อนเพราะว่า mod นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีของหรือว่า item เยอะ มีน้องพูดแบบนี้ด้วยนะมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับคือผมพูดตรงๆนะที่พี่บอกว่า mod นี้มันง่ายอ่ะคือมันไม่ได้ง่ายพี่ลองเล่นเฉพาะ mod มังกร pure ๆดูสิไม่ต้องมี mod อื่นผมพูดตรงๆนะเว้ย mod เนี้ยไม่ได้ยากผมไม่ได้พูดอวดเก่งนะแต่ คือเข้าใจอารมณ์ว่าคือผมว่ามันเป็น mod ที่มันไม่ได้ยากอ่ะถ้าเกิดเราค่อยๆฟาร์มอ่ะ คือผมว่าผมเล่นวันเดียวผมก็น่าจะฆ่ามังกรได้แล้วอ่ะหรือว่าก็น่าจะมีของเกี่ยวกับมังกรได้เยอะแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม คือ mod เนี้ยผมว่ามันไม่ได้เล่นยากเลยอะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาแค่นั้นแหละแต่ว่าเวลาเราอัดคลิปอะเราไม่สามารถที่จะมาต้องคือถามว่าทำไมเราถึงต้องลง mod ไอ้พวกดาบเทพๆมาช่วยใช่ไหมคือเพื่อที่ให้มันเล่นง่ายขึ้นเพราะว่าเราอัดคลิปเราไม่ได้ live stream ที่จะมีเวลาแบบเหลือเฟือ 4-5 ชั่วโมงเพราะว่าคลิปหนึ่งของเราแค่20 นาทีอะ แล้วแบบ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ลง mod ดาบหรือว่า mod ธนูมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็จะบอกว่าพี่เวฟครับไปทำมันนั้นเร็วๆดิครับพี่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือกูมีชุดเกราะเหล็กพวกมึงก็บอกไปล่ามังกรแล้วคือเข้าใจปะคือผมก็เลยแบบ <laughs> กูเลยต้องลง mod มาช่วยครับผมใช่แต่สำหรับว่ามันเล่นยากขนาดนั้นไหมผมว่า mod นี้ไม่ยากอ่ะใช่ mod ที่จะยากสำหรับผมคือ mod พวกวงจร อันนั้นอ่ะผมคิดว่ามันยาก อันนั้นผมคิดว่ามันยากเว้ยแต่อันนี้ผมคิดว่ามันง่ายเพราะว่าวงจรกูไม่รู้เรื่องอ่ะโอเคเดี๋ยวเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมหีบโอเคเดี๋ยวเราค่อยย้ายของต่อไปเราต้องการเอา มันน่าจะมีอ๋อตัว craft พิเศษโอ้โหมันจะฟักไหมเนี่ยทุกคน ผมรอให้มันฟักอยู่นะ โต๊ะ craft โต๊ะ craft โต๊ะ craft นี่โต๊ะ craft นี้ต้องใช้อะไรต้องใช้ขวานละ ขวานแล้วก็มันจะมีโต๊ะ craft อีกประเภทหนึ่ง จำได้ว่ามันจะมีโต๊ะ craft อีกแบบหนึ่งอยู่ไหนวะ โต๊ะ craft ที่มันจะเป็นแบบโต๊ะ craft เหมือนโต๊ะ craft อ่ะนั่นแหละพูดให้เด็กงงไปกูโต๊ะ craft โต๊ะ craft เหมือนโต๊ะ craft คือห่าเลยวะโต๊ะนี่โต๊ะ craft เหมือนโต๊ะ craft นี่มันต้องใช้อะไรอ่ะต้องใช้หินเหรอ อ๋อ หินพวกอ๋อใช้หินเรียบก็ได้เรา craft นี้ได้ฮะ มันจะเป็นโต๊ะ craft โต๊ะ craft นี่ผมไม่แน่ใจนี่เหรอ อ๋อ โต๊ะ craft นี้น่าจะเอาไว้ craft คล้ายๆกันไหม มันเหมือนกันไหม มันผมไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวเรา craft ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันเนาะ craft ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราต้อง craft เอานี่มา โอ้ยรู้สึกแน่นท้อง อันนี้มาแล้วก็ ใช้เป็นไม้แล้วก็หินเรียบ ไม้แล้วก็หินเรียบบ้านกูมีอ๋อมีไม้กับหินเรียบมันต้องวางหินเรียบแล้วก็วางไม้แล้วก็อันนี้2อัน easy แล้วก็ต้องใช้วิธีการ craft ใช่เหรอวะ มันขาดอะไรอ่ะ อ๋อขาดตัว craft เดี๋ยวนะเราต้อง craft ตัว craft ด้วยตัว craft 1อันแล้วก็ craft นี้ขึ้นมาได้ โอเค เห็นไหมมันได้แล้วส่วนอันพวกนี้นะไอ้พวกที่มันจะต้องใช้มังกรเผาผมจะไม่ craft ไว้ในบ้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปสร้างแท่น แท่นสำหรับเอาไว้ craft อย่างเดียวอะทุกคนผมว่าน่าจะ work อันนี้เราจะไว้ไหนดี เราควรที่จะเอาไว้ตรงนี้ไหมหรือว่าเราควรที่จะเอาไว้ตรงไหน คือเราควรที่จะเอาไว้ตรงบริเวณ อันนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราค่อยเอาอะไรมาตกแต่งกั้นตรงนี้ไว้ก่อนเนาะผมว่ามันควรมีอะไรกั้นอะอย่างนี้ไหม มีแบบมีอะไรกั้นแล้วเราก็ใส่เป็นใบมุงใบไม้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบให้มันบังหน่อยแล้วตรงนี้เราก็เป็นแบบที่นุ่งที่นอน น่าจะ work เนาะนอนข้างบนเนี่ยนอนข้างล่างรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีโอ้ดูเตียงโง่ๆ เดี๋ยวนะเรามีอะไรไหมเราไม่มีเตียงแล้วเหรอเตียงเราก็ไม่มีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากจะทำชุดเกราะอันนี้เอาไว้ด้วยเท่ๆ <laughs> ชุดเกราะเท่ๆเอ้ยเดี๋ยวเกล็ดมังกรเราทำชุดเกราะได้แล้วนี่หว่าเกล็ดมังกรเราทำชุดเกราะได้เอานี้มาดิผมอยากจะทำชุดเกราะอยากจะทำชุดเกราะไว้อะ เรา craft ได้ใช่ไหมนี่เรา craft นี้ได้ครับโอเค เรา craft อันนี้ได้แล้วกูจะเอาอะไรต่อวะ เรา craft อ๋อเราจะเอาไอ้เหล็ก เดี๋ยวไม่ ต้องใช้เหล็กมาทำเป็นอันนี้ โอเค เมื่อก่อนทำไมมันนานฟักแท้วะฮะ นี่ผมว่าผมรอนานแล้วเนี่ยวันนี้เพื่อน อะไรเล่าตายซะ แป๊บหนึ่ง เสียงสภาพอากาศเหลือ20 25พอเสียงมันดังไปเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่ามันฟักช้าจังวะ กูเห็นมึงหมุนอยู่นี่นานแล้วนะมันต้องใช้เวลาขนาดไหนอ่ะในการฟักอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขอหน่อยนะ ไม่ว่าอะไรกันใช่ไหม นี่กูจะตัดต้นไม้ให้มันหัวโล้นไปเลยทุกคน โอเคเรียบร้อยอันนี้เดี๋ยวเราไปตกแต่งในห้องเนาะก็เป็นที่กั้นแล้วกันเนาะใส่เป็นที่กั้นเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวเราเอาเตียงขึ้นไปด้วยเราจะขึ้นไปนอนข้างบนแล้วเราจะไม่นอนข้างล่าง แต่ว่าผมยังไม่อยากจะย้ายเตียงอ่ะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราตายก็ไปเกิดไกลอ่ะ งั้นเราปล่อยก่อนแล้วกันเพราะว่าผมไม่อยากจะนอนนะถ้าเกิดว่านอนปุ๊บฝนมันต้องหยุดตกแน่ๆเลย พอเวลาฝนหยุดตกเดี๋ยวมังกรเรามันไม่ฟักอ่ะนั่นแหละทุกคนสิ่งที่ผมต้องการ ให้ What ไม่เดี๋ยว อย่า อ๋อตกใจโถ่เอ้ยกูนึกว่า <laughs> แบบฝนหยุดตกเลยเวนโอเคช่างมัน โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาวางตุ๊กตาไว้ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็หีบพวกนี้เนี่ยเราจะเอาใส่ของไว้เลยแล้วกันเนาะของไอ้พวกนี้เราก็มีอะไรก็ยัดๆไปก่อนเดี๋ยวเราค่อย แยกประเภทนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแยกทีละอ่ะกูวางไว้ก่อนละแล้วก็เอาอันนี้มาดิเดี๋ยวจะทำชุดเกราะเดี๋ยวเราได้ชุดเกราะได้ไหม โอ้พระเจ้าในสุดกูได้แล้วเดี๋ยวลืมกูได้มังกรแล้วได้มังกรแล้วด้วยเดี๋ยวนะไม่มันไม่คราฟอย่างนี้มันต้องคราฟอย่างนี้ป่ะถ้าจำไม่ผิดโอเค อันนี้น่าจะเป็นคาถาในการควบคุมมังกรนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูดิ <laughs> กูได้มังกรแล้วกูได้มังกรแล้ว วันนี้ลูกพ่อ อันนี้เหมือนจะสั่งให้เขาเนี่ย อุ้ยมาขี่ไหลได้ด้วยอู้ โคตรเท่เลยว่ะ อุ้ยร้องด้วยเนี่ยกูจะเอามึงออกก็เพราะมึงร้องเลยแหละ กูรำคาญนะมึงเห็นไอ้ไก่ลูกกูไหมไอ้ไก่ลูกกูที่กูปามันออกมากูฆ่ามันทิ้งว่ามันร้องรำคาญเนี่ยแหละกดชิปอ๋อกดชิปก็จะเดินออกนะครับแล้วก็นี่เหมือนเราจะตั้งค่ายเขานั่งอยู่กับที่ อันนี้เหมือนจะทำให้เขาเดินเล่นได้ใช่ไหม ส่วนอันนี้ ทำให้เขา ยืนนิ่งเลย อ๋อมาขี่ไหลเอาขี่ไหลอ่ะมึงเฝ้าตัวนี้มา เดี๋ยวกลัวมันบักตายเอาวางไว้ตัวนี้ โอ้โหมังกรน้อยว่ะ อ๋อ อย่าร้องเยอะลูกเดี๋ยวอย่าร้องเยอะเดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวกูนี่แหละจะฆ่าอย่าร้องเยอะอย่าร้องกูรำคาญอันนี้วางไว้ฮะแล้วก็คราฟเป็นกางเกงนี่เดี๋ยวลองใส่ดิลองใส่อยากดูจะเท่ป่ะ อุ้ยแต่ว่าชุดเกราะมันก็เต็มอยู่นะ ชุดเกราะมันก็เต็มอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะถึกเท่าใช่ไหม รองเท้าก็เบากว่าอันนี้ก็โอ้ยอันนี้เท่าเกือบเท่าเลยว่ะแต่อันนี้ แต่ความพังเลยดิ มันวัดกันที่ความพังนะทุกคนอันนี้9อันนี้9เหมือนกัน อุ้ยเกือบเท่ากันเลยนะเกือบเท่าเลยถือว่าดีถือว่าดี ถือว่าดีไม่ขี้เหร่มาก อ่ะเราใส่ไว้ฮะโอ้โหนี่ไงชุดเกราะมังกร Shadow โอ้โหก็เท่เลยว่ะ นี่แหละชุดเกราะมังกรพร้อมกับมังกรน้อย <laughs> หลับแล้วด้วยอ่ะเดี๋ยวนะคือเราให้อะไรเป็นอาหารมันวะ แล้วเราจะดูข้อมูลมังกรยังไงทุกคน อ๋อกดชิปและคลิกขวาใช่ไหม คือมันบอกว่ามังกรของเราตอนนี้ อ่านไม่ออกอีกกู <laughs> กูอ่านไม่ออกอ่ะทุกคนนี่แหละครับผลเสียของความที่มึงไม่รู้ภาษาอังกฤษ กูรู้แต่มัน0 day เนี่ยก็คืออายุ1วันอายุ0วันเนี่ยกูอ่านไปแค่นั้นแล้วก็มีเลือด20ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็น มังกรสายฟ้าป่ะประเภทมังกรกูไม่รู้ว่ากูพูดมั่วไปแล้วมึงด่ากูโง่อ่ะ อันนี้น่าเป็น อัตราความหิวเหรอ ใช่ไหม โอ้ยตายกูเว็บ ชิบหายแล้วอ่านไม่ออก แล้วกูจะเอาอะไรเลี้ยงมึงเนี่ยลูก มันต้องมีน้องบอกว่าเคยจะต้องใช้เนื้อวัวกับกระดูกเหรอเนื้อวัวกับกระดูกไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ใช้อันนี้ได้ไหม กินไหม ไม่กินด้วยกินกระดูกปะวะ ไม่กินมันไม่ใช่หมามันก็ไม่น่าจะกินปะวะ มันกินเนื้อว่ะ เดี๋ยวนะกดชิปคลิกขวาโอ้มันกินเนื้อใช่อันนี้คือหลอดอาหารอันนี้คือประเภทมังกรใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมไม่รู้กูเดา กูไม่รู้กูก็มั่วเหมือนกันนะจะมาว่ากูนะกูก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอันนี้บอกไว้ก่อนแล้วกูโง่อันนี้วางไว้ฮะอุ้ยเนื้อเรามีเยอะ โอเคแค่นี้เราก็ได้บ้านเราแล้วแล้วฝนตอนนี้หยุดตกวะเนี่ย โอเคต่อไปถามว่าเราจะทำอะไรนะครับผมต่อไปเนี่ยพี่เวฟว่านะ ผมจะมาทำ สะพานเดี๋ยวผมว่าผมจะต้องสร้างสะพานตรงนี้ สร้างสะพานตรงนี้เสร็จใช่ไหมเดี๋ยวเราจะทำห้องปั๊มไก่กัน ปั๊มไก่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำที่สร้างเบเบตแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยผมคิดว่าเราควรที่จะทำห้อง ที่มันเชื่อมกัน ผมคิดว่าด้วยความรวดเร็วนะทุกคน ด้วยความรวดเร็วเว้ยคือมันควรที่จะมีแบบความทางแบบเชื่อมกันโอ้ย เชื่อมกันตรงนี้ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขยับมาตรงไหนดีวะตรงที่มันเชื่อมกันได้มันควรที่จะต้องมีตรงจุดเชื่อมเว้ยผมว่าตรงนี้แล้วกันอะตรงนี้น่าจะเชื่อมกันได้นะฮะ แหม เชื่อมกันได้เห็นไหมแล้วก็ทุบตรงนี้ ว้าวกูมาโผล่เลยเนี่ยเดี๋ยว มันเชื่อมตรงนี้ไม่ได้อะ เสียงอะไรวะ นางขี้ขูดอยู่เนี่ย เสียงอะไรเสียงอะไรมึงอยากตายเหรอฮะมึงอยากตายเหรอ ผมว่าเราเอาตรงนี้ก็ได้มั้ง อ่ะตรงนี้ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรหรอกมั้ง น่าจะลงไปได้เหมือนกันนะฮะตรงนี้ลงมา ว่ามันไม่น่าลึกขนาดเนี้ย <laughs> เดี๋ยว กูว่ามันไม่น่าลึกขนาดเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวนะตรงที่ไปได้ผมว่าตรงนี้ไปได้ตรงนี้ไปได้ตรงนี้ไปได้ใช่ไหม โอเคตรงนี้ไปได้ เนี่ยตรงนี้ไปได้ แล้วเราจะทำยังไงให้เราขึ้นไปได้อันนั้นคือประเด็น เดี๋ยวนะผมว่าไม่ได้อ่ะผมว่าไม่ได้มันต้องตรงนี้เหรอต้องตรงนี้เหรอตรงนี้คือตรงไหนอ่ะเดี๋ยวขอทุบดิ ขอทุบตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงประตูด้วยโอเคตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ งั้นเราก็จะวางไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูดิ ผมเอ้ยเดี๋ยวทำไมกูไม่คราฟแล้วก็ขึ้นไปดูตรงนี้เลยวะกูจะเดินอ้อมทำไมอันนี้ไง โอเคเอาวางไว้ก่อนแซ วางไปก่อนเซคือเราขี้เกียจที่มันจะขึ้นลงนะทุกคน อ๋อโอเคตรงนี้ถือว่าได้ครับผมว่าผมให้แล้วกันนะตรงนี้ เราก็แค่ลงมาตรงนี้ เปิดกล่องเอานี้มาด้วย <laughs> แล้วก็ขึ้นไปแล้วกูก็ปิดแค่นั้นแหละทุกคน easy เห็นไหมเปิดขึ้นลงได้ นี่ไงระบบแมนนวล โอเคถือว่าได้ใช้งานได้ดี โอเค ต่อไปครับผมถามว่าเราจะทำอะไรเราจะทำการย้ายไอเทมโอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเยอะ <laughs> โคตรเยอะ เราจะทำการย้ายไอเทมกันมาอยู่ชั้นบนนะครับผมทุกคนว่าชั้นนี้นี่น่าจะน่าอยู่กว่าชั้นอื่นมากแล้วแหละตรงนี้น่าจะ อุ้ยตรงนี้เปิดด้วยนะเนี่ย อุ้ยเปิดด้วยวะเฮ้ยเดี๋ยวกูย้ายข้างแป๊บนึงมันเปิดอะเอาไว้ตรงนี้มันเปิดปะวะ เปิดอยู่ดีอะช่างมันแล้วกันงั้นไม่เป็นไรงั้นเราก็ย้าย item เดี๋ยวเราย้าย item ขึ้นมาเดี๋ยวเราต้องย้าย item เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องแยกกล่องนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะแยกกล่องได้จากที่ตัวเองพูดหรือเปล่านะแต่ว่าไอ้กล่องแร่แบบแร่หายากๆหน่อยอันนี้ต้องแยกแน่นอนอะไอ้พวกแบบของพิเศษจาก mod อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันต้องแยกเว้ย อันนี้อ่ะใส่เข้าไป ยัดเข้าไปมีอะไรยัดเข้าไปหมด อันนี้ก็ใส่ไปทุกคนผมฝากคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับผมว่ามันจะทำยังไงให้มังกรมันตัวใหญ่หรือว่าเราต้องปล่อยให้มันเลี้ยงหรือว่ามันมี item อะไรที่ให้มังกรมันยัดแล้วตัวใหญ่เลยไหมนี่ผมไม่แน่ใจอ่ะช่วยฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยละกันนะครับผมอ้าวทุกคนก็ในคลิปนี้ผมเดี๋ยวเวียก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจพี่เว็บด้วยละกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะทำการแยก item เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยแยกตอนนี้เรายัดมั่วๆไปก่อน <laughs> ตอนนี้ยัดมั่วๆไปก่อนแล้วก็ไม่ต้องถามนะพี่เว็บทำไมคลิปนี้พี่ไม่ไปล่ามังกร เดี๋ยวค่อยไปล่าตอนนี้กูเป็นเทพเจ้าเลยนะไม่มีใครฆ่ากูได้แล้วตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเป็น god มากเลย โคตรโหดอ่ะไม่มีใครฆ่าเราได้นะเว้ย damage เท่าไหร่วะ72โคตรแรง